ใครเรื่องเยอะถือเองค่ะ
ไม่มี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 
ไม่มีเหรอ ขอโทษค่ะ
ได้ ได้
ได้ไหมครับผม
อีกนิดนึงหนูจะยืนข้างพี่มิวแล้วค่ะ
มือที่สาม
เป็นมือที่สาม
อ้าวเป็นวิญญาณเรื่องนี้เปลี่ยนเป็นจริงเลย
เพิ่มได้ไหมเพิ่มบท
ได้เลยเข้ามายืนด้วยกันเลย เดี๋ยวเหงา
อ่ะพร้อมยังคะ พี่ติไปค่ะ
ตอนนี้ค่ะหลายๆคนถามถึงแฟนมีตที่แบบว่าตอนนี้เคยประกาศว่าจะมีแฟนมีตคู่ที่เป็นแบบแต่งงานกันอะไรเงี้ยตอนนี้แผนมันไปถึงไหนแล้ว
โหอันนี้ก็ยังรอดูสถานการณ์อยู่เลยครับผมเพราะว่ายังหลาย ๆ ที่ยังเขาเรียกว่าไงต้องจัดที่เว้นที่อยู่เลยหรือบางทีแบบเป็น2ที่เว้น1ที่ครับผมก็ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่าเป็นยังไง
หลายๆคนกลัวว่าแบบเฮ้ยหรือว่ามันจะไม่ได้จัดแล้วอะไรแบบนี้
โห
คุยกันอยู่
น่าจะมีนะ
ต้องมีครับผม ต้องรอก่อนนะครับทุกคน
ไม่อธิบายไม่ลง description
สองคนมีคุยกันไหมคะสองคนว่าแบบ แนวทางมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรยังไง
อ๋อก็ตอนนี้ก็เราก็จะเน้นไปทางซีรีส์เนอะเพราะว่าเดี๋ยวซีรีส์กำลังจะ on แล้วด้วยครับผมก็เขาเรียกว่ามี detail อะไรหลาย ๆ อย่าง ที่อยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยเพราะในแต่ละตอนเนี่ยก็จะมีกิมมิคของมันด้วยครับ
หรือว่าให้ไปดูในซีรีส์เองในฉากนั้น
ใช่ก็ต้องดูก่อนนะเราไม่อยาก spoil แล้วเรา spoil เยอะ
ตื่นเต้นไหมรู้สึกมันก็ถึงวันที่จะได้ on สักทีแล้ว
ตื่นเต้นไหมครับ
ก็ อยากดู ว่า มันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าตอนแสดงแล้วก็ เต็มที่แหละเราก็อยากดูว่ามันจะออก
มันคุ้มค่ากับที่เราเหนื่อยนะเพราะว่ามันปิดเป็นความลับมาก
เป็นความลับเหรอครับ ผมเห็นในกองนี่ถ่ายออกมาเต็มเลยครับผม
มีโป๊ะเองนะ
พี่โป๊ะอีกนะ
อ๋อเหรอ มันก็เรียกว่ายังไงดีอ่ะมันมีหลาย ๆ อย่างที่น่าติดตามมาก ๆ ครับ แล้วก็มีสิ่งที่ต่างจากในนิยายด้วย แล้วก็การเติบโตของตัวละครที่ต่างจากซีซั่น1ด้วย ก็อยากให้ทุกคนได้รับชมกันครับผม
ใช่
อย่างคนบอกว่าซีซั่นนี้มันจะดราม่าร้องไห้มากมันเป็นอย่างนั้นมาพอถ่ายจบแล้วอะ
เป็นไหม
กับร้องไห้ไหมคะในเรื่อง
มีร้องอยู่ครับ
ร้องหนักไหมหนัก
ร้องฝน
หนัก
ดูตัว
ร้องไห้
เราจะ spoil อีกไหมเนี่ย
มันพูดแค่หนักหรือไม่หนัก
หนักหรือไม่หนัก
หนักหรือไม่หนัก
ก็หนักครับก็หนัก
จบแล้ว
ไม่พี่มิวกำลังคิดอยู่พี่มิวกำลังคิดอยู่ว่าพี่มิวจะร้องไหม
เราไม่รู้จะพูดอะไรเดี๋ยว spoil
อะไรนะผมร้องไหมเหรอพี่ร้องไหม พี่ร้องไหม
ร้องครับร้อง
ตกลงร้องไห้หรือร้องอะไรครับ
ร้องอะไรอะ ร้องไห้ ร้องไห้สิก็เอาจริง ๆ ตอนถ่ายก็ร้องไห้เกือบทุกคิวต้องรอดูครับผม
แต่ซีรีส์มันจะไม่หม่นใช่ไหมครับ
มันจะมีแบบร้องไห้ดีใจด้วยร้องไห้เสียใจด้วยร้องไห้โกรธด้วย ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ร้องไห้ตลอดเลย
แต่สุดท้ายรักกัน
ไม่รู้ต้องรอดู เกือบไม่หลุดไม่หลุดรอบนี้ไม่หลุดรอบนี้ไม่หลุด
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ดีนะมีสติ
อ่ะทางนู้นมีอะไรพูด คุณกำทำไมเงียบๆครับวันนี้
กราฟยังไงคะวันเนี้ย
ให้พูดว่าไงครับ
ยังกดดันไหมคุณจับยังกดดันไหม
กดดันไหมกดดัน
กดดันเรื่องอะไรครับ
กดดันที่คนเขาตั้งตา
กราฟลูกให้อภัยมันไม่ได้หรอ
กดดันไหมคนยังจับจ้องกดดันว่าอยากรอดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ไม่เชิงกดดันหรอกครับมันเหมือนกับเป็นการแข่งกับตัวเองมากกว่าเพราะว่า
ครับ
เราก็ อยากให้ผลงานมันออกมาดีแหละแล้วก็ตั้งใจทำเต็มที่ด้วย
ระหว่างทางให้กำลังใจกันยังไงบ้างคุยกันยังไง
อืม
อืมยังไงเหรอครับ
กอดไหมคะกอดกอดให้กำลังใจ
กอดก็ปกติอยู่แล้วครับ
อื
หมายถึงในฉากเนอะ
อู้โทษครับ
หมายถึงนอกฉากอะนะคะนอกฉาก
อะไรนะครับ
หมายถึงนอกฉาก
นอกฉากปกติ
โอ้
มีบ้างมีบ้างครับมีบ้าง
อย่างในฉากนี้ไม่ค่อยมี
เออ
อ่าบอลละหนึ่ง บอลละหนึ่ง
ยังไงคะคุณ
ยังไงคะอ่ะ
และในฉากทำอะไรกันนะครับ
เออ
ก็ทำอย่างอื่นกันแล้วก็มีวิธีการปลอบอย่างอื่นกันต้องรอติดตามครับผม
หลายหลายๆคนรอแบบ love scene ที่แบบว่ามัน peak เพราะว่าซีซั่นหนึ่งมัน peak ไปแล้ว
เออ
เออ
ซีซั่นนี้มันจะต้อง peak กว่าเดิมไหมคะ
มันโตขึ้นด้วยนะคะพี่มิว
พีคกว่านะสำหรับผม
เออผมก็รู้สึกว่ามันพลิก
รู้สึกว่ามันพีคกว่า
รู้สึกว่าฉากมัน
หมายจะโดนหน้ามิวแล้ว
โอ้ย ก็คือสับคอไปแล้วก็ คิดว่าคิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน
มันมีมากกว่าการจูบข้อเท้าแล้วก็แลกน้ำแข็งอีกเหรอคะ
ใช่
อุ้ยแรงมากอุ้ยแรงมากไหนเล่าสิลองเล่าสิ
ใช่ไหมใช่แหละใช่
อันไหนลองเล่าแกล้งเล่า
ให้ผู้
ผู้ถูกกระทำ
ถูกกระทำเล่าสิว่ามันโดนแค่ไหน
ผู้ถูกกระทำพูดสิ
พี่เมย์จ้องอยู่คนนี้ครับคนนี้ถามครับ
ผู้ถูกกระทำว่าไง
ก็ต้องรอดูได้ไหมอ่ะเพราะว่ามันก็เป็นฉากที่เขาเรียกว่าไงอ่ะฉากขายแล้วกัน ใช่ไหมต้องรอดู
เออ
พี่เมย์อยู่ไหนบ้างเนี่ย
ไม่ได้ยินนอกจากในบทแล้วมันมีอะไรที่เราขายกับพี่เมย์เองบ้างไหม
ไม่ได้ยิน
อะไรนะครับ
นำเสนอเอาไอเดีย
เออ
ก็มีเป็นฉากในซีนครับผมว่าบางทีซีน comedy อะไรพวกนี้เราก็แบบปั้นกันเองด้วยแบบลองเล่นแบบนี้ได้ไหมครับ หรือว่าซีนดราม่าแบบตัวละครคิดแบบนี้ได้ไหมหรือว่าถ้าตัวละครเข้ามาในฉากประมาณแบบเนี้ยเราจะมีแบบ activity แบบนี้ได้ไหมอะไรพวกนี้ครับก็คุยกับเขา
อย่าง love scene อย่างเงี้ยเรามีเสนอบ้างไหมคะ
เริ่ม love scene ไหมเสนอไหม
เลิฟซีนส่วนใหญ่จะเป็น เรื่องแบบท่าทางอะไรอย่างนี้
อ่า
แบบบางทีรู้สึกว่าเออท่านี้มันยากไปอะไรอย่างเงี้ย
มันมีท่ายากด้วยเหรอ
อ้าวมีท่ายากด้วยเหรอกราฟ
พยากมันทำยังไงครับ
กราฟมันมีท่ายากเหรอ
อาทิเช่นมันยังไง
แบบเวลานั่งเวลาอะไรอย่างนี้แล้วแบบเรานั่งไม่ถนัด
อ่าไหนเล่าให้พี่ฟัง
เป็นทางนั่งที่
เป็น
อ๋อใช่
ยาก
ท่านั่งที่ยาก
ใช่
ไม่นอนไปเลยเหรอมันจะง่ายๆลูก
ไม่คือ
แรงมาก
ได้ไหมได้
แรงมาก
ไม่คือบางทีแบบการถ่ายกับของจริงมันไม่เหมือนกัน
อ่า
มันต้องมีแบบท่าทางในการถ่ายแล้วมันเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ที่มีแปลให้
<laughs>
สุดท้ายแล้วฝาก
พาสเล
มีทั้งหมด12
12+1 ครับผม
ฝากหน่อยค่ะ
ก็ขอฝาก TharnType The Series ซีซั่น2ครับผม Seven Years of Love ก็จะมี 12+1 ตอนครับ ก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
ครับผมก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับผมเราก็เต็มที่อีกแล้วตั้งใจเต็มที่
ใช่ตั้งใจเต็มที่
ครับผมก็อยากให้ลองติดตามกันดูครับผมว่าจะเป็นยังไง
ใช่ก็เหมือนเขาประกาศมาแล้วนี่ใช่ไหมครับผม
สุด
ก็ on air ทางช่องวัน 31 ครับ เวลา 4 ทุ่มกี่นาทีนะ ไม่รู้เหมือนกัน
45มั้งหรือเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อ๋อ 4 ทุ่ม 45 ครับผม
เอาใหม่5 4 3 2
อ๋อ ก็ on air นะครับผมวันแรกคือวันที่ 6 พฤศจิกายน 4 ทุ่ม 45 ช่องวัน 31 ครับผม
ครับผมก็รอติดตามกันเลยครับ
ครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง LINE TV ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ